เดินตลาดค่ะทุกคนพาทุกคนเดินตลาด เดินตลาดพี่น้องเดินตลาดเช้าในตลาดนี่นี่นะ ย่างหา แล้วพี่น้องเขามาย่างในตลาดเช้าโพไซค่ะจังหวัดหนองคาย ซื้อเสื้อบักกะแลงไปใส่ ซื้อเสื้อพ่วงไปใส่ คือแต่เย็นสบายดีแท้ อืมเสื้อเหลืองตัวนี้งามเลย ลายช้าง ตัวเท่าไหร่จ้าลายสร้าง
ร้อยจ้ะ
คันมัน
เป็นหาไทยแต่ว่าเป็นหาจีนนะจ๊ะ
คันพาจีนสร้างหัวกลับบ่เอา <laughs> เดี๋ยวเบิ่งคือสร้างหัวขึ้นเบิดซั่นดอก
แม่จ้ะหัวขึ้นเมืองของไทย
หายากเด้บ่อีหลีบ่มีเจอแต่ของไอ้หัวกลับ เคยไปใส่แล้วหัวกลับมันโดนแตกดูกแต่ว่านี่เคยไปใส่ตัวนึงยังบ่แตกเลย มันคือทรงใหญ่แท้ฮะ
มันทรงว่ามีตัวนี้จ้ะเนี่ย
เออข่อยผู้น้อย
เออตัวนี้นี่ตัวนี้จ้ะนี่ก็ร้อยหนึ่งจ้ะเนี่ยเบอร์ L อันนี้เป็นเบอร์ free size จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
คันเบอร์ L เขาได้เสื้อเขาก็ใส่แต่เบอร์ L นั่นแหละ
แม่น่ะเบอร์นี้จ้ะเนี่ยอันนี้สันแน่เนี่ยซ้ำหนูไส้เนี่ย
ว่าเออเจ้าก็ข่อยก็ซ้ำกัน
เดียวกันแม่นซ้ำเดียวกันอันนี้
อันนี้มันอยากตรงเลงข่อยซื้อเมื่อตัวนึงก็ยังเสียเราไปตัดขาออก
แม่น
แต่ว่ามันขาปล่อยเนาะมันขาปล่อยอันนั้นเนาะ
ขาปล่อยเพราะว่ารุ่นนี้ไม่ได้ขาปล่อยแต่ขาจ้ำว่ามี
ขาปล่อยมันมาของมอไซค์นะ บางเทื่อข่อยหงายตุ่มพุ่นน่ะ <laughs> มันเป็นของมันเป็นของขาเหยียบมันทำไง <laughs> ข่อยหงายหลังว่าข่อยเอาขาลงทางดินแล้วนะ
ขา แม่น
บัดนี้เอาขาตั้งลงบัดนี้
ตรงนี้จ้ะนี่ขาจ้ำไม่มีสีเขียว
ว่า
เออขาจ้ำมีสีเขียวเหลืออยู่จ้ะเนี่ย
ว่าเราอยู่ตัวนึง
เออตัวนี้ตัวเดียวเอาตัวตัวเดียว
มันคือทรงสั่นกว่าข่อยแท้
บอกว่าซ้ำหนู ก็ซ้ำเด้
โอ้ยมันทรงน้อยโพดอันนี้สิพอดีเพราะว่า เอออันนี้ก็สิใหญ่โพดเนาะ
อันนี้ก็สิไงอันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยอันนี้ซ้ำหนูใส่เนี่ย
เอออันนี้สิได้อยู่แต่มันอยากบางนี่แหละอันนี้น้อยกว่าดิเนี่ย อันวะ
อันนี้น้อยก็น้อย
เออสิน้อยกว่าอันนี้อยู่
เออแม่
เอาเทียบเบิ่งดูอ๋อหันน้อยอีหลีอ่ะ
ซ้ำกันบ่
น้อยน้อย
น้อยก็น้อยก็หน่อยนึง
น้อยบ่ เนาะ
น้อยก็หน่อยนึงน้อยกว่า น้อยกว่าจ้ะ
คันเอาสองโตรถบ่ล่ะเขาบ่บ่มั่นใจ
มันบ่ได้เพราะว่าขายเป็นเปอร์เซ็นต์หน้ามะค่ะ
เพราะว่ามั่นใจว่าย่านตัวนี้มันน้อยย่านใส่บ่ได้นะแต่ว่าข้อยก็อยากได้สอง <laughs> คิดว่าตัวนี้ได้แน่นอนเลยล่ะเนี่ย
พี่ต้องเทียบตรงนู้นน่ะลองไปเทียบกับเอวดูนู้นได้วะ
ฮะ เสื้อเหลืองก็อยากได้มันสีสวยชอบคอเขาชอบแขนเขาอยู่นะเอาย่างละเก้าสิบละสามตัวพอดีหยัง
มันบ่ได้อันนี้จ้ะ
พอเสลียให้ใส่กันหั่นน่ะ
โอ้บ่ได้อีดีอันนี้จ้ะ
อีหลีตัว
อันนี้บ่ได้เก้าสิบบ่ได้จ้ะหน้าให้ให้รถอันนี้บ่ได้อีหยังเลยเปอร์เซ็นต์อันนี้น่ะมันมาแพง
มักสีนั่นซุมอื่นบ่ใครมัก
ค่ะ
สีเหลืองก็สีนี่ก็งามเบิ่งสีนี่นะ ทรงเดียวกันเบิดบ่เนี่ย
ทรงทรงเดียวกันจ้ะ
แต่ว่าคนละลายเนาะ
ทรงเดียวกันแต่ว่าคนละลาย
เออลายจุดก็งามเว้ย เขาคือโตใหญ่กว่าข่อยเท่าล่ะเบิ่งอยู่ในหุ่นคือยังทรงพอดีอยู่เทียบเบิ่งดู
มันก็ทรงพอดีกับพี่นี่เด้เนี่ยมันก็ร้อยมันเสมอเอวไว้เนี่ย โตซ้ำกัน
อันนี้เด้อันนี้อันนี้ลายเดียวกับตัวนั้นบ่
อันนี้มันเป็นชุดจ้ะ
โอ้เป็นชุด
อันนี้เป็นชุดจ้ะเนี่ยมันก็ซ้ำกันนี่
เป็น เป็นชุดกางเกงขาสั้นหั่นบ่
ชุดกางเกงขาสั้นชุดละร้อยเก้าเก้าจ้ะนี่
โอ้มันเป็นอันนะอันนี้มันตัวเดียว
เนี่ย
เออ
ทรงเดียวกันเด้ซ้ำกันคันเบอร์ เอ็ม มันสิซ้ำนี่ได้เบอร์ เอ็ม นะจะเป็นแบบนี้นะเบอร์ เอ็ม เนี่ย
โอ้คนละทรงเอออันนั้นบ่เอา
เนี่ยอันนี้เบอร์ เอ็ม เนี่ยอันนี้เบอร์ แอล พอดี
สีนี้ ทรงเดียวกันบ่ผ้าเดียวกัน
ทรงเดียวกันถ่ายเดียวกันตัวเดียวกันแต่รุ่นเดียวกันแต่ว่าคนละสีคือเสื้อ
เออ
ลายหยุดเช่นเขาเอิญ
คอเหลี่ยมแหลมคือกัน สีตกบ่
บ่ทกจ้ะไม่ทกไม่ย้วย
มันบ่
ไม่หด
จะว่าข่อยจะเอาสีไหนดี
จ้ะ
สีนี่ก็ตัดผิว
แมน เรื่องก็งามเด้คุณหนูว่าน่ะ
เนาะ
เรื่องมันสดใสกว่า เหลืองเหลืองเหลือง
อ่ะเอาเหลืองนี่แหละ
จ้า
เป็นเท่าไหร่
เป็นสองร้อยแปดสิบจ้า
เอา
หาแป๊บนึงจ้ะจ้ะเป็นยังจ้ะ
เอ้ยโทษ อ่ะซื้อเสื้อซื้อกางเกงค่ะทุกคน ลายช้างสวยนะลายช้าง จบคลิปไว้แค่นี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ